ครับคุณเพื่อนครับเดี๋ยวเปิดรถดูหน่อยครับ ตัวอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ละ
What brings you in today?
ที่ดูหัวข้อครับเหมือนเดิม ก่อครับ
All patched up.
โอเค เครื่องหนึ่งครับต่อไป เกียร์ครับต่อไปเรียบร้อยเทอร์โบ อ่าสปอยเลอร์ต่อไปเกี่ยว downforce หัวข้อต่อไปสปอยเลอร์เกี่ยวกับ downforce โอเคไม่มี อ่า qualify ตอนนี้เป็นการ qualify ซ่อมครับผู้ชมเพราะว่าเรื่องของรถ ดี โอ เนี่ยเราเพิ่งทราบว่ามีการปรับมาใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงกดในภาพรวมนะครับเรื่องของ downforce ที่มีการปรับเปลี่ยน balance ใหม่เล็กน้อยครับแล้วก็จะมา qualify กันในรอบที่สองนี้ แล้วก็จะมีการปรับ สกอร์ด้วยนะครับ ตารางปัจจุบันนี้มีการปรับเล็กน้อยนะครับเราดูหลังจากจบการ qualify ในวันนี้นะครับ ในการ qualify เสริมโอเคเชิญเข้าไปครับ แล้วก็พร้อมบีบแตรครับ สาม สอง หนึ่งไป มาแล้วครับนะครับเบอร์สิบเอ็ดครับโนเบลมากับตัวดีโอคันใหม่อันนี้มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่องของ downforce ครับเดี๋ยวที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือตัวสปอยเลอร์ครับถอดออกไปเนาะเพราะว่าตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดหรือว่าอัปเดตก่อนหน้านี้นะครับตัว ของ Neo มีการอัปเดตใหม่มาเพิ่มแรงกดมาขึ้นทำให้เวลามันดีขึ้นนะครับ สังเกตจากเวลาตอนรอบแรกครับที่เราเห็นประกาศไปผ่านทาง Facebook นะครับที่สามนาทีหกวินะครับ ซึ่งถือว่าผิดสังเกตเลยมีการมาปรับแก้แล้วก็มีการทดสอบกันใหม่ครับ และก็นักขับเบอร์สิบเอ็ดก็ยินยอมรับ ในการปรับปรุงใหม่นี้เลยทำการ qualify ใหม่ในรอบที่สองครับ ลงขามาเลยครับ เวลาตอนนี้ก็ผ่านมาพอสมควรแล้ว แล้วขับไหลลงมาครับ และกำลังผ่านเข้าสู่ช่วงโซนมหาลัย ต่อไปเป็นโซนทางเด้งเลยครับตรงนี้ ถือว่าอันตรายเหมือนกันครับ และดึงกู้กลับมาได้ดีครับ ระหว่างลอยกลางอากาศ แล้วขับพุ่งตรงต่อไปครับข้างในเป็นช่วงของขาขึ้นส่วนที่สอง อีกแค่ไม่นานแล้วกำลังขับขึ้นไป พื้นฐานยังคงดีเหมือนเดิมครับเรื่องของการขับเคลื่อนสี่ล้อและแรงม้าที่ไม่น้อยเลยครับกับรถเดิมนะ ว่าช่วยเยอะการออกตัวครับ สังเกตจากโค้งนี้ฮะ นี่ครับมันก็จะดันออกไปเลยครับ แล้วก็กำลังเข้าสู่ โซน uphill ครั้งที่สามแล้วครับใกล้แล้วอีกแค่ข้างหน้าเป็นจะผ่านโค้งไฮพิซ้ายก็จะถึงแล้วแหละครับ และถึงโค้งไฮพิซ้ายที่ว่าแล้วแหละครับ ปาดเข้าโค้งไป เรามุ่งหน้าสู่ทางออก อีกแค่ไม่กี่เท่าไหร่ครับก็จะเจอกับ ส่วนของขาขึ้นหมายเลขสามแล้ว ที่จะเป็นขาขึ้นโค้งตัว เอส ต่อเนื่องและไปต่อที่ Black and White จบด้วยโอโรชับ เป็นคอมโบสี่โจทย์ ที่ต้องตีให้แตกแล้วเข้ามามีการสไลด์เล็กน้อยครับฝั่งช่วงขาขึ้น กลับมาแก้การกันใหม่ครับ Black and White ต่อไปเป็นโอรุชครับ พ้นออกมาแล้ว หักขวาลง แล้วประคองไปครับ แล้วก็สู่ sector สาม ใกล้จะหมดแล้วเลยครับการ qualify รันที่สองของเขา เปิดนะครับเบอร์สิบเอ็ดครับโนเวล และกำลังเข้าสู่โซนโค้งรองสุดท้ายครับและโค้งสุดท้ายข้างหน้าหักซ้ายเข้าไปครับและข้างหน้าครับสามแยกกำลังขับไปพุ่งใส่แล้วครับแล้วก็จบด้วยเวลา จบด้วยเวลาสามนาที สิบจุดหนึ่งสี่ครับ อย่าเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ สามนาที สิบ จุดหนึ่งสี่ครับ ก็มาเรียงเวลาใหม่ อยู่อันดับสองตอนนี้ครับ เปลี่ยนไปแฮมสตาร์ขึ้น pole แทนครับ เอาละครับ ถือว่าการ qualify ซ่อมเสร็จสิ้นไปครับ